สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่อ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถรุ่น 4 ประตูยกสูงตัว Z เกียร์ออโต้กันนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำลูกค้าให้รู้จักลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ศตวรรษครับ
คุณสัตวัฒน์คูณเพิ่มนะคะ เป็นไงบ้างคะออกรถกับอ้อดูแลหรือบริการเป็นไงบ้างคะ
ของแถมเออได้เยอะผมว่าได้เยอะกว่าที่อื่นนะส่วนบริการโอเคดีครับ
แต่เรารถนาน <laughs> นานมากลูกค้ารอรถตั้งแต่กุมภาแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปออกที่อื่นนะคะ
อืม
ด้วยทราบเนื้อสถานการณ์ตอนนี้คืออะไหล่บางตัวมันไม่สามารถส่งมอบได้นะคะ แล้วก็ สัญญาไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายนะคะคันนี้เนี่ยลูกค้าเป็นญาติๆกับลูกค้าออกรถกันมาน่าจะประมาณคันนี้น่าจะไม่สี่ห้าเนอะ
อ่า
ห้าคันที่ห้าแล้วนะคะ ก็เลยมาส่งมอบด้วยตัวเองด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่อู๊ดแนะนำนิดนึงว่าอยากออกรถเนี่ยให้มาแนะนำมาออกที่อ้อไหม
ออกที่นี่ สบายใจได้ครับได้รถรับรถเร็วน่าจะได้เร็วกว่า น่าจะได้ชัวร์กว่า
นะคะ
แล้วก็ของแถมเยอะด้วยครับ
โอเคค่ะ อันนี้ลูกค้าได้แหวนทองหนึ่งสลึงครึ่งสลึงหนึ่งวงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากออกรถโทรหาอ้อได้เลยนะคะ 0876764759 นะคะ สวัสดีค่ะ